เปิดคลิปความสนิทสนมแอฟทักษอร นนกุลคล้องแขนกินไอติมคนดูทะลุ3 ล้านครั้ง เรียกได้ว่าทำเอาหลายคนกรี๊ดฝันเป็นจริง แอฟทักษอรทิมพิธาเจอกันแล้ว แถมงานนี้ยังได้ถ่ายรูปคู่กันโดยมีน้องปีใหม่และน้องพี่พิมพ์อยู่ด้วย เรียกได้ว่าทำเอาจิ้นหนักมากเลยทีเดียว แต่งานนี้ต้องบอกเลยว่ากลับมีชาวเน็ตตาดีเห็น แอฟทักษอรควงหนุ่มคนอื่นมาด้วยที่ไม่ใช่ทิมพิธา ซึ่งหนุ่มคนดังกล่าวก็ไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นนนกุลชานนท์พระเอกหนุ่มรุ่นน้องของแอฟทักษอร แถมยังมีชาวเน็ตเห็นว่านนกุลชานนท์ได้ช่วยถือผ้าห่มของน้องปีใหม่เดินเข้างานมาด้วยซึ่งก็ทำเอา แอฟทักษอรทิมพิธาจิ้นแตกเลยทีเดียว ซึ่งวันนี้เราจะพาย้อนไปดูคลิปความสนิทสนม แอฟทักษอรนนกุลชานนท์พระเอกหนุ่มรุ่นน้อง โดยเป็นคลิปที่ทั้งคู่ถ่ายติ๊กต็อกเล่นกันโดยคล้องแขนกันกินไอติม แต่สุดท้ายทางด้านนนกุลก็แอบกินไอติมที่ทางด้านแอฟทักษอรถืออยู่ ซึ่งต้องบอกเลยว่าคลิปนี้มีคนดูทะลุ3 ล้านครั้ง กดไลค์ 200,000